บาดหมานแล้วพี่น้องครับ
ได้แล้วครับ
บาดพ่อโจไทย
อ๋อเจ้าภาพรถแห่สาวน้อยเพชรแพงบันตลาด
พ่อโจไทยรูปให้เองเลย
เอาเงินมาให้นี่ละสามพันบาท ห้าพันโอ้ยห้าพันบาทเพราะเหตุผลใดครับ
ห้าพัน ได้โชคจากอีหลาครับ
นั่น
คำว่าคาถาอุงอิงอุงอิงอุงอิงนี่แหละครับที่ได้โชคจากอีหลาสองแสนบาทครับ
ปา
สุดยอด
นี่แหละคำ คำคาถาของอุงอิง
จ้างรถแห่ไปสามที่เที่ยวเลยนี่ นี่วันนี้สงกรานต์จะจ้าง
ที่จ้าง
นุ่มโจกับวิลาไป
เพราะว่าไปเรียนอยู่บ้านพังเสมา
วงไงไปเล่นบ่ไกล
โอ้ บ้านที่จตุรัสแม่บ้านเดียวกันไหม
จำได้แล้ว แมนแมนแมน
แม้ที่เจ้าไปเรียนรถแห่เทียแรกอ่ะ
แมน
ครับครับ
นั่นแหละที่เป็นน้ำงาน
เจ้าพ่อกับวิลาไป แมน
เสียไปคืนหมออัน
ครับ
เสียไปคืนหมออันสุสแนน
ครับ
สุดยอดครับมื่อนี้เอาเตรียมไม้กำลังใจไว้อีลา นะคะโชคโชคกันมาแล้วเห็นว่าโอ้พ่อเอกเลยค่ะแน่นอนกลับบ้านแล้วพ่อเอกเข้า เอฟซี
เออ
เจ้าภาพแล้วจ้างรถแห่สาวน้อยสามที่เทียแล้วไอ้รถแห่เมื่อเดียวเงินมาอีลาห้าพัน
ผมเห็นแต่เขารำเลือไอ้คำว่าเสียเสียเสียนะ
ผมไปเห็นอยู่พระประแดงครับ
เป็นยังไงครับเสียบ่ปะเนี่ย
เสียคักอีหลี
เสียครับ
คำว่าเสียเสียเสียอีหลีสุดยอดคำว่าเสีย
สุดยอดครับ สุดยอดสาวน้อยระเบิดโชว์สุดยอด
ผมผมอันนี้อันนี้จากใจจริงนะจากสาวน้อยที่เหรียญนวานครนะ อันสาวน้อยเพชรแพงหน่วยหนึ่งเฮ็ดเครื่องเสียงไม่ได้ศูนย์ในสองนะ รับรองได้นะต้องต้องเฮ็ดให้ต้องเฮ็ดให้ศูนย์ในสองให้ได้นะ
เอ
อ่า
อ เดี๋ยวคอยอยากอีกีทับคนขยายเห็นฉาก
เดี๋ยว
เอาเครื่องเสียงก่อน
เสียงเสียงเข้มคือกันอยู่แล้วเสียงเสียงอ่ะ
เรียกเสียงอันเดียวกัน
ไม่วะ
ฉากนี่เหลือแต่สิบินได้ตอนนี้
อันเดียวกัน
เอาให้เสียครับดีนะ
เสียแค่เราไม่ต้องห่วง
เสียเสียเสียนะ
ปาด
สุดยอดสุดยอดผมติดตามตลอดเครื่องเสียงนะ
ครับ
สุดยอดเครื่องเสียงหน่วยสองเนี่ย
คนกับพวกนี้เฉยครับพี่
ยอมรับ
ครับ
น้องมาดู
เสียเสียเล่นบ่ครับ
สุดยอด เสียครับ
โอ้
สุดยอดสุดยอดยอมรับสาวน้อยเพชรแพงยอมรับจริงๆใครไม่จ้างมาแล้วครับเจ้าภาพ เริ่มเตรียมมาเลยนะครับงานรัวๆมาเลยนะครับ เจ้าภาพสาวน้อยเพชรแพงหน่วยสองนะครับเดี๋ยวจะเสียใจงานเต็มอ่ะมันจะไม่มีนะครับ
เอ๊
อ่า
สุดยอดสุดยอดวันนี้เฮียก็มาให้กำลังใจเดี๋ยวเราไปดูผลงานหน้าเวที
ครับขอบคุณหลายๆครับ
บ้านเดียวกัน
ครับโอ้โซกหมานเลยมาที ซุบซิบซุบซิบอย่างกันนะทั้งหมดเนาะ ซุบซิบอย่างกันเนาะบัดเนี่ย ครับผมได้เลยครับ
แล้วลูกน้องก็มาเดียวกัน
ครับ พี่น้องจตุรัสน้ำกันนะครับ เป็นทั้งเจ้าภาพใจดีพ่อบอกตังมาอีหลาพ่อหาพัน
ครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆไอ้
ขอบคุณหลายๆครับไอ้
ครับ
ลงคลิปให้บ้างเลยนะ
ครับผม อ้าวเจ้าแมวอ้วน
ว่าเข้าไปเนี่ย หมอจะรัก
เสี่ยอาร์มนะครับไทยรถแห่ครับตอนนี้มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มระบบแล้วครับตอนนี้ <laughs>
เราจะเจอกันค่ะยี่สิบเอ็ด
เจอกันจ้า
เอาพ่อเอกละพ่อละสิได้เมื่อละเด่น
ไปละไป
กลับแล้ว
จ้าลูกไปเดินทางปลอดภัยเราเจอกันใหม่
ไปเดินทางปลอดภัย
สีมาโดมเมื่อไหร่
วันที่สิบห้าแหละเดี๋ยววันที่สิบห้าเดี๋ยวพ่อจะบอกแจ้งไป ต้องมาซ้อมสิบห้าสิบหกอ่ะ
บอก
แมนแมน
พ่อละ
พ่อจะกลับใช้ผู้มือมืออื่นนี่แหละ
เอาแล้วพ่อว่าไปเขาวงใหญ่บอก
ไป
ต้องไปวงไงเด้
พ่อก็ยีต้องไปเฮ็ดไปเตรียมเครื่องเสียงไหม
น่าจะกลับแล้วเด้อ
ไม่ต้องห่วงเด้อไม่ต้องย่านน้อยนาพ่อจัดให้เต็มระบบเออ
อ่าอ่าเต็มระบบ
พ่ออีกล่ะ อ้าวน้องโชค มาโดนแล้วป่ะ
เราเราคนยัง
อ๋อ
มาแล้วคนนั่ง
มาเท่ากับตอนไหนกลับมื้อเช้าป่ะ
ว่าว่าว่าที่ผมไปเลย
โอ้ไปเล่นป่ะเออถ้าเขาบ้านได้อยู่เนาะ
บ้าน
เดี๋ยวโทรบอกพ่อไว้ อาจารย์หมอจะกลับไปดูระบบ ครับ
กลับไปเบื้อง ต่อ
ขึ้นตู้เรียบร้อยแล้วดิ ยังงามเลย
งามปะ
เจ้าภาพมาเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยเสียเสียดีไรวงหนึ่งต้องให้มันเสียเสียแบบนี้ได้สันว่า
เสียว่าซั่น
แม่นุชได้ลูกเพิ่มอีกคนหนึ่งแล้วเนี่ย ลูกอาร์มลูกอาร์มไทยรถแห่ตอนนี้อยู่สาวน้อยไม่ไปไหนแล้ว ขนาดบอสไทยรถแห่ได้นี่ ยังมาเป็นลูกซอนุชกับบอสโจเลย เออ
เดี๋ยวเราไปหาช่วยเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วย ว่าว่าสิเปลี่ยนเป็นเพชรบ้านแพงมาสั่น
ไทยรถแห่เพชรบ้านแพงที่บ่
อะไรเลยบ้านแพง
ลูกซ้ายบอสโจไหม
มาทุกเจ้าแมวอ้วนเจ้าแมวอ้วน
เออเจ้าเมียวอ้วนบอสอาร์มมาเป็นลูกซ้ายบอสโจ
สาวน้อยรถแห่สาขาสามบ่
เออ
ไทยรถแห่เพชรบ้านแพงสาขาสาม
น่า ก็จะมีเกือบสิบคันนะครับตอนนี้
ไปล่ะโชคดีเดี๋ยววันที่สิบห้าเดี๋ยวพ่อจะบอกกับแม่หน่อย เออไปยัง ได้ล่ะพ่อเอกได้ล่ะอะไรอ่ะ
รออยู่นั่นหรอปะ
เราพะวงกัน
เอาไปนอนบ้านเขาเนี่ยกันยังไปไป
ถามแล้วบอกแล้วไหวคันไม่ไหวกันนอนก่อนมืออื่นค่อยออก
ป้าจะไปหาเราไป
ไปไปคุยไปคุยพ่อเอกก่อนไป
เขาจะเขาจะไปขนาดท่าไหนนี่
ข้างหน้าก็ ถนนไง
ไปด้านหลัง ไปด้านหลังด้วยมา เอาร่มใหญ่ มันมีร่มใหญ่
ไปลูกไป
ไปส่ง
โอ้ยสิฟ้า
เสียเสียได้สันเพิ่นมาเมื่อกี้
สิเฝ้าสิเฝ้าเมียชัยภูมิว่าแม่นได้ของสิไป
คือว่าเห็นน่ะชุดหูกระต่ายไหม
ใส่ชัยภูมิอย่าลุกมัน
อยู่สาย
จะเป่าอะไรมนต์คาถาจะเป่า
นี่แล้วจังไอ้พุทธนั่นแล้วคันบอดโจอยู่นี่อีจกถงย่างอ้อมสังกะสีมันเป็นที่ทุกมือไหม
แม่นแม่นแม่น
ทักอีหลีดิ
บอกบอกแล้วบอกให้ยายเต้นออกไปข้างหน้าจะเต้นนักแสดงที่มาลีหลังไปหลังไม่ได้
อ๋อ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 
ต้องเต้นไปไว้ข้างพุ่นเราเต้นทุนนั้นมาอยู่ข้างหลัง นี่แหละฉันว่าได้เห็นยังสิมันได้เห็นเด้
อ่า
เมื่อกี้ไปบอกคือนักแสดงไอ้ ไอ้ ผู้จัดการมาเดียวบอกแอดมินมาเดียวที่ไปถือกล้องอยู่ข้างหน้ากับศิลปินไม่ได้
อ่า
เออมันดู มีทัด
จังว่าแหละก็จังว่า
ผู้มีทัดว่าได้
คันเจ้าอยู่มันก็จะได้หนึ่งสองสามสี่เนาะ
อ่า
อยู่นี่ก็บ่ได้มีคนกล้าบอกกันเพราะมันใด
อ่า จะไปถือกล้องอยู่ตั้งหันอยู่กลางน้ำศิลปินจะถือกล้องอยู่ว่าได้
อ่า
บัดนี้ยังว่าสิไปเมืองขนาอีกเดี๋ยวนี้
ไปไปไป
สิไปหาจุดบกพร่องขนา
มื้ออื่นก็ได้ลงรายละเอียดอีกมือนึง
อ่า
ก็ยี่กลับ
มือต้องไปเมืองอีกมือนึง
อ่า มื้ออื่นอยู่ตลาดรวยทรัพย์พี่น้องครับไปเบิ่งในตลาดรวยทรัพย์บางพลีนะครับ
เอาทุกดอกเอาทุกดอก กูแม่สัตว์ สิกูแม่สัตว์จ๋ามา
อ่าสิทธิ์ครูแม่
แม่โอ้ยแน่นอนแน่นอน แม่แน่นอน โอ้ยน้ำ เปียกวันละพอ พอนนเลยเปียกวันละ สุดยอดกันทัด เนี่ยบ่บ่เสียใจเลยมากเนี่ย
ครับ
พวกนั้นบ่มาสมน้ำหนามันแน่เออ
อ่ะเดี๋ยวนี้
เราอยู่หน้าเวทีผู้เดียว
เออ มันไปหาพี่ก้อย แม่น